สามารถปลูกในกระถางยาวแบบนี้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก้อยจาก Koy Garden ค่ะ คลิปนี้ก้อยชวนเพื่อนมาปลูกขึ้นฉ่ายนะคะ ในกระถางแบบง่ายๆค่ะ วิธีการปลูกผักในพื้นที่น้อย ปลูกในพื้นที่คอนโดอพาร์ตเมนต์นะคะ ที่มีพื้นที่จำกัดก็สามารถปลูกผักได้ ด้วยวิธีการง่ายๆค่ะ สำหรับวิธีนะคะก็เริ่มจากการเพาะเมล็ดกันก่อนค่ะ ขึ้นฉ่ายก็ใช้เมล็ดที่มาจากประเทศไทยนะคะ เป็นขึ้นฉ่ายเมล็ดเก่าค่ะ คิดว่าเราเก็บในตู้เย็นก็จะสามารถเก็บได้หลายปีนะคะ ก็เอามาเพาะงอกดีทุกเมล็ดเลย เริ่มแรกเราก็ใส่ดินไว้ 70% นะคะ จากนั้นเราก็โรยเมล็ดลงไปค่ะ ตามจำนวนที่เราต้องการนะ มากน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่ ก้อยก็โรยอยู่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็เอาดินผสมปุ๋ยนะคะ กบไว้ด้านบนนะคะ วิธีการกบก็จะกบแค่บางๆนะคะ เพราะเมล็ดพวกนี้ถ้ากบเยอะเกินไปมันจะเน่านะคะ ก็บางๆไว้ก่อนค่ะ จากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ ในส่วนของดินปลูกก็ใช้เป็นดินที่หมักเองนะคะ ฉะนั้นในดินก็จะมีแร่ธาตุที่ค่อนข้างครบถ้วนเลย ก็จะไม่ใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มแล้วนะคะ รดแค่น้ำอย่างเดียวค่ะ ส่วนสูตรการผสมดินหรือการหมักดินก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ทั้งหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วประมาณ 7-20 วันก็จะเริ่มงอกค่ะ พอเขางอกแล้วเราก็จะนำมาแยกในขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อเราอนุบาลนะคะ ต้นโตสักประมาณ 2-3 นิ้วแบบในคลิปแล้ว เราก็จะทำการแยกค่ะ แยกมาใส่ในกระถางขนาดเล็ก หรือว่ากระถางยาว หรือว่ากระถางที่เราต้องการจะปลูกอะไรก็ได้นะคะ สามารถปลูกได้ในพื้นที่น้อยก็สามารถปลูกได้ค่ะ ขึ้นฉ่ายเป็นพืชที่ใช้พื้นที่น้อยแล้วก็โตเร็วด้วยค่ะ เมื่อเรานะคะเอาต้นกล้าออกมาจากในวัสดุเพาะแบบนี้แล้ว ก็สามารถปลูกในกระถางได้โดยตรงเลยค่ะ ถ้าไม่มีเวลานะคะ ก็สามารถเพาะในกระถางขนาดเล็ก อย่างที่ก้อยแนะนำให้ปลูกก็คือ 1 หลุมเนี่ยจะปลูกด้วยกันทั้งหมด 3 ต้นค่ะ แล้วก็จะทำวัสดุเพาะสัก 3 ต้นต่อ 1 กระถางแบบนี้เล็กๆไว้ จะขายก็ได้หรือว่าจะเอาไว้แยกปลูกตอนที่ต้นเขาโตอีกสักหน่อยก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกยังไงก็สามารถทำได้อย่างนั้นนะคะ ในคลิปก้อยจะอนุบาลให้เป็นต้นเล็กไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทีหลังจะเอาไปปลูกในกระถางยาวค่ะ วิธีการปลูกก็เหมือนกับผักอื่นทั่วไปเลยนะคะ เนื่องจากว่าขึ้นฉ่ายเป็นพืชที่มีกลิ่นแรงค่ะ ฉะนั้นแมลงศัตรูพืชก็จะน้อยค่ะ ก็เป็นข้อดีอีกอย่างที่เราสามารถเลือกปลูกได้นะคะ วิธีการให้ปุ๋ยก้อยก็จะให้เป็นปุ๋ยเม็ดนะคะ เป็นปุ๋ยคอก หรือว่าปุ๋ยที่เรามีจะเป็นปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ผสมกับน้ำรดเอานะคะ วันละประมาณ1ครั้งถ้าเป็นปุ๋ยน้ำนะ ถ้าเป็นพวกปุ๋ยเม็ดทั่วไปก็ให้อาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ ดูร่วมกับเรื่องโรคแมลงก็จะใบงามใบสวยแล้วก็มีกินได้ตลอดนะคะ
ขึ้นฉ่ายนะคะ ขึ้นฉ่ายของไทยเราเนี่ยค่ะ ก้อยปลูกในกระถางยาวเนาะ ปลูกที่ญี่ปุ่น ก็ จะบอกว่าใบเงางามดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าฝนตกมันก็เลยลู่ลงนะ และนอกจากจะปลูกในกระถางธรรมดาแล้วสามารถปลูกในกระถางยาวแบบนี้ได้นะคะ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยก็ปลูกในกระถางยาว แล้วก็ผูกเชือกติดกับ เหล็กนะคะ เหล็กกันเนี่ย ขอบระเบียงอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะปลูกผักได้เช่นกันนะคะ ทีนี้ก็จะมาชวนเพื่อนเก็บ วิธีการเก็บนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บเอาใบแก่นะ ด้านล่างก่อน ใบแก่ก็เลือกเอานะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เก็บใบแก่ก่อน เด็ดเอาแบบนี้นะคะ นี่ เก็บใบแบบนี้ออกนะคะ ก็จะเลือกเก็บเป็นใบๆเอานะคะ อย่างนี้ อันนี้คือใบอ่อน กิ่งอ่อน แล้วก็ไม่เก็บเอาไว้ก่อน เอาใบแก่ออก นี่ค่ะ แล้วก็จะเก็บแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยเนี่ย แล้วก็ค่อยๆเก็บกินไปเรื่อยนะคะ มันก็จะมีให้เรากินไปเรื่อยๆ ต้นมันก็ไม่โทรมด้วยนะคะ เป็นการแบบเอาใบที่ข้างล่างก่อน ให้กระตุ้นให้ใบใหม่มันงอกขึ้นมาด้านบนนี้คือใบใหม่เห็นไหมคะ ใบใหม่ใบแก่เราก็เลือกเอานะคะ พอสำหรับทำกับข้าวมื้อหนึ่งค่ะ แล้วก็มีให้กินเรื่อยๆนะคะ รู้จักปลูกรู้จักเก็บเนาะ กินได้ยาวๆเลยค่ะ
สำหรับคลิปวิธีการปลูกขึ้นฉ่ายค่ะ จากเมล็ด แล้วก็การเพาะเมล็ด การดูแลต้นทั้งหมดก้อยก็นำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ก้อยด้วยนะ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หรือจะเข้าไปคุยกันในเพจ Facebook ก็ได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ